ที่ประตูตรวจสอบสองท่าเรือแหลมฉบัง ตำบลทุ่งสุขลา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ว่าที่ร้อยตรีรัฐกรเขียวไพศาล รองผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย สายบริหารกลยุทธ์และการเงิน ในนามผู้แทนท่าเรือแหลมฉบัง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ พร้อมด้วยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแหลมฉบัง ผู้แทนสารวัตรสถานีตำรวจน้ำเกาะสีชัง ผู้บริหารและพนักงานท่าเรือแหลมฉบัง ผู้แทนส่วนราชการ ผู้ประกอบการท่าเทียบเรือ และผู้มีเกียรติเข้าร่วม ว่าที่ร้อยตรีรัฐกรกล่าวว่า โครงการดังกล่าวเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงคมนาคม ที่มุ่งเน้นการสนับสนุน และอำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งเป็นช่วงที่มีการใช้รถใช้ถนนจำนวนมาก ท่าเรือแหลมฉบังจึงได้จัดตั้งจุดบริการประชาชน เพื่ออำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัย และป้องกันอุบัติเหตุทางถนน ลดความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้น พร้อมทั้งส่งเสริมให้ผู้ขับขี่ตระหนักถึงการใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวัง สำหรับจุดบริการประชาชนจะเปิดให้บริการระหว่างวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ให้บริการด้านข้อมูลเส้นทางการจราจร การปฐมพยาบาลเบื้องต้น น้ำดื่ม และการช่วยเหลือฉุกเฉิน ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อรองรับการเดินทางของประชาชน และผู้ใช้เส้นทางในพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบัง ทั้งนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ ดูแลความปลอดภัยด้านการจราจร การรักษาความปลอดภัย และการอำนวยความสะดวกภายในพื้นที่อย่างเข้มงวด ตลอดช่วงวันหยุดเทศกาล เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความสบายใจแก่ประชาชนและทุกภาคส่วน การดำเนินการโครงการดังกล่าวถือเป็นการบูรณาการความร่วมมือของทุกหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อร่วมกันลดอุบัติเหตุและสร้างความปลอดภัยในการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างยั่งยืน
เดินทางปลอดภัยนะครับ อ่าแจกน้ำครับ กาแฟครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับผมครับพี่น้อง
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีรัฐกรเขียวพิสารครับ รองผู้อำนวยการการท่าเรือสายการเงินและกลยุทธ์องค์กรครับ รับผิดชอบกำกับดูแลท่าเรือแหลมฉบังครับ ก็วันนี้นะครับโครงการวันนี้นะครับก็เป็นโครงการภายใต้กระทรวงคมนาคมนะครับ การขับขี่ที่ปลอดภัยของกระทรวงคมนาคมปี สองห้าหกเก้า นะครับ ซึ่งทางท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ก็มีตั้งจุดตรวจนะครับ แล้วก็จุดอำนวยความสะดวกนะครับ ให้ประชาชนเพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องความปลอดภัยและสร้างความมั่นใจให้ประชาชนนะครับ ส่วนในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ ผมก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีความสุขตลอดปีใหม่ แล้วก็พบแต่สิ่งดีๆ ตลอดไปครับ ขอบคุณครับ